เริ่มเห็นหน้าอะไรอย่างเงี้ย
เราเจอเขาครั้งแรกตอนไหน
อืม ที่งานอันนั้นปะ
วัน
งานที่
ตอนที่
ที่สามปะ
สัมภาษณ์อะ
ไม่ใช่
ที่พี่มีนาใส่ชุดแดงปะ
อุ้ย
ไม่ใช่หรือใช่วะ
ใช่ดิว่าที่พี่ไอ้บูมปะหรือใครจับเรามาสัมอะ
อ๋อหนูรู้แล้วหนูรู้แล้วเราเจอกันตามงานมิสแกนอะที่แบบ
ใช่ที่เขา
จังหวะ
เราไปไปร่วมอะอืม
ประกวดอะ ใช่ที่ไปร่วมอืม
อ๋อ เราเจอเขาครั้งแรกเป็นไงตอนนั้นเราได้จังหวัดยัง แต่ละ
ได้
ไผ่หลิว
คน
แล้วพี่อยู่ได้แล้วพี่มีนายัง
อะได้แล้วแต่หนูอะยังไม่ได้
ยัง
เออ
เราเจอเขาครั้งแรกเรารู้สึกยังไงกลัวเขาปะตอนที่แบบ
ไม่กลัว
ภาคเดียวกันเฮ้
อุ้ยพี่มีนาไม่เคยกลัวใครอยู่
ย
หนูอะไม่ใช่ว่าแบบไม่กลัวไม่ได้หมายความว่าเรามองว่าเขาไม่มีดีนะแต่
แล้ว
อืม
หมายถึงว่าเราเป็นคนที่ไม่ได้แบบเห็น
กลัวอะไร
เห็นแล้วเราจะต้องกลัวหรือเราเป็นคนมั่นหน้าเอางี้ดี
เออ
เออ
กว่า
อ่ะเจอเขารู้สึกยังไง
เลิศ
เออ
บอกว่าเออคนนี้มันสวยไหมอะไรอย่างเงี้ย
คือเขาไผ่หลิวอะเป็นคนที่เหมือนเราจะโดนจัดไว้ในแบบว่า category เดียวกันน่ะ
เออตลอดเลย
เดียวกันเออ
ตลอดเขาเขาหนูไม่ไม่รู้ว่าเขาเลือกจากอะไรนะเขาจะบอกว่าเนี่ยสายดารา
เออ เออเออใช่ใช่ใช่เนี่ยหนูสองคนโดนตลอดย้ายไปแบบเนี่ยสายดาราเทสดาราอยู่ภาคเดียวกันอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อืม
ตลอดเลย เออ
เออเราก็จะ
แล้วเราเจอเขาวะ เราเจอเขาที่แบบมงอะ ที่ใส่มงมาตอนไหนตอนวันที่สามปะสามมีนา
อันนั้นงานอะไร
ออกงานที่โรงหนังอะ
งานพี่ฟ้าเออ
งานที่โรงหนังที่
ซีรีส์
ที่ที่แบบ
อืม
ฉายซีรีส์พี่ฟ้าตอนแรกอะ
เออ
ฉายซีรีส์พี่ฟ้า
วันปฐมนิเทศ
ถุงที่
ไอ้ไผ่หลิวมันมีสติป่าวะตอนนั้น
อืม
แรงมาก
เขาได้มาปะวะ
ตอนไหน
มามาสิ
หนูไปเหรองานประถมนิเทศอะไรอะ
ไป
ไปด
ที่พารากอนน่ะ
ิ
อ๋อจำได้ที่หนูนั่งข้างพี่มีนาเหรออุ้ยหนูจำได้หนูจำได้เพราะว่าวันนั้นพี่มีนาทักน้ำหอมด้วยแบบเฮ้ยใครฉีดน้ำหอมวะแบบ
เออ เออ ก็ถูกไง
ไม่
เออ
กลิ่นหอมมากอะไรอย่างเงี้ย
เอาจริงว่าไผ่หลิวอะไผ่หลิวเป็นนอกเรื่องก่อนไผ่หลิวเป็นคนที่ฉีดน้ำหอมกลิ่นสไตล์ที่หนูชอบมาก
เออ เออ
คือเวลาหนูเลือกน้ำหอมหนูจะเลือกกลิ่นประมาณนี้มันเป็นกลิ่นที่หนู
เออ
เออ
ชอบแล้วเวลาได้กลิ่นน้ำหอมไผ่หลิวหนูจะแบบเฮียหอมมาก
หอม แล้วอยากดม
เออ
หอมมากแล้ว
พี่ลูกชา
แล้วเวลา
ว่าแล้ว
เออแต่วันนี้ไม่ได้ฉีดมาวันนี้ไม่ได้ฉีดมา
ที่หนูได้กลิ่นอะหนูจะรู้เลยว่าเนี่ยไผ่หลิวน้ำหอมไผ่หลิวอันนี้คือจะ
เออ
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 จำได้เลย
อ่ะแล้ววันนั้นเขาทักเราในโรงอะไรยังไง
ก็ทักเรื่องน้ำหอมนี่แหละที่เจอแบบ
ว่า
ถ้ากลิ่นน้ำหอม
ว่าเออน้ำหอมทักกลิ่นน้ำหอมแล้วก็
อ๋อ
อืม
ก็คุยกันได้ไม่ได้มีอะไรมากมายเนาะ
คือหนูกับไผ่หลิวอะรู้จักกันอะก่อนก่อนคนอื่นเลยนะแต่ไม่รู้แบบว่าจะไม่ค่อยคุยกันเยอะอะจะเหมือนแบบว่าคุยแบบแล้วเก่งๆกันอะเก่งๆใช
เออ แต่ไม่ค่อยสนิทเนาะเออแต่ไม่ค่อยสนิท เออเหมือนเก่งๆกันมาตลอดเลย ก่อนห่น้า
แล้วเราก็อยู่ด้วยกันตลอด
ใช่อยู่ด้วยกันตลอดแบบเดินประกวดก็เดินข้างข้างแบบนู่นนี่นั่นแบบติดกันตลอดเลยนะแต่ไม่ค่อยได้คุยกับพี่มีนาเลย
เออ
จนถึงตอนนี้
เออ
เออทำไมถึงไม่
แต่แต่คุยกันเยอะขึ้น
เออเยอะขึ้น
อืม
เรื่อยๆเยอะขึ้นเรื่อยๆแต่หมายถึงว่า
อันนี้เยอะขึ้น
หรือว่ามันจะเป็น feel นี้ เวลาเรารู้สึกแบบว่าเออเราเออคนนี้มันสวยเราชอบคนนี้เราจะไม่ค่อยอยากคุยกับเขาปะ
ไม่ใช่ไม่ค่อยอยากป่ะ
เป็นปะ
คือหนูอ่ะก็รู้สึกว่าพี่มีนาแบบสวยมากเลยนะเออแบบสวยแบบคนบ้าอะไรวะแบบสวยชิบหายขออนุญาตนะแต่แบบสวย
เออแล้วเราก็เลยรู้สึกแบบ ก็เลยแบบไม่กล้าเข้าใกล้เขาอย่างเงี้ย
เอออ่ะอ่ะแต่หนูพอจะนึกออกแล้วว่าหนูเป็นเพราะอะไร
มาก เออ
เออ
คือหนูอ่ะจะรู้สึกว่าคือไผ่หลิวอะเวลาคุยกับหนูน้องอะมันจะ soft มาก
อ๋อ
น้องมันจะมีความแบบน่ารักอะไรอย่างเงี้ยและเราอะ
เบลกรุบ
เราอะเป็นคนที่แข็งกระด้างมากแล้วเราหยาบคายเราจะรู้สึกว่าเราจะไม่ค่อยกล้าคุยกับคนที่เขาไม่ได้เป็นเหมือนเราเรา
ห้าว
อ่า
กลัวเขาจะช็อกนึกออกปะ
เออ
เพราะเราแบบหยาบคายหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
เปล่าเรามีด้านมืดด้วย
เราสมมติเอลซ่าอย่างเงี้ยโห